การใช้คำสั่งหรือขอร้องกับผู้คนด้วยความสุภาพแบบทั่วๆไป เมื่อจะสั่งหรือขอร้องให้ผู้คนกระทำการบางอย่างแบบสุภาพทั่วไป เราจะผันคำลงท้ายประโยคด้วยเซโย หรืออืเซโย ประโยคคำสั่งหรือขอร้องนี้เราจะใช้กับคำกริยาเท่านั้น คำกริยานั้นจะมีดาอยู่ท้ายทุกคำ เราต้องหาทางนำเซโย หรืออืเซโยมาแทนที่ดา โดยดูว่าเมื่อตัดดาออกไปแล้วพยางค์ท้ายมีตัวสะกดหรือไม่ ถ้ามีตัวสะกดให้ผันใช้คำด้วยอืเซโย ถ้าไม่มีตัวสะกดให้ผันใช้คำด้วยเซโย ตัวอย่างถ้าเราจะสั่งหรือขอร้องให้ใครทำบางอย่าง เช่นเชิญนั่ง เชิญอ่าน กรุณาฟัง กรุณาไป หรือกรุณาดู
앉다, 읽다, 듣다.
สามคำนี้เมื่อตัดดาออกไปแล้ว พยางค์ท้ายมีตัวสะกด จึงใช้อืเซโยมาแทนที่ดา
앉으세요. 읽으세요. 들으세요.
คำที่ตัวสะกดเป็นทีกึดศึกษาคลิปการผันคำพิสดารเพิ่มเติม
가다, 보다.
สองคำนี้เมื่อตัดดาออกไปแล้ว พยางค์ท้ายไม่มีตัวสะกด จึงใช้เซโยมาแทนที่ดา
가세요. 보세요.